เดี๋ยวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม The Clint เช่นเคยฮะ กับเกม ROV ฮะ ก็มาคอนเทนต์ตามหาท่านเทพฮะ ช่วยสอนเล่น FENNIK ฮะ เพื่อมาทำตำราฮีโร่ฮะ ใครมีเทคนิคดีๆ ไอเทมลับๆ ก็มาบอกกันได้ฮะ กับ FENNIK ป่าฮะ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ โอเคฮะ ไปเริ่มกันเลยฮะ ก่อนอื่นก็มาดู buff แดงก่อนฮะ ตั้งใจจะไปจบบนฮะ ไปเก็บมังกรก่อนฮะ รีบเคลียร์ buff แดงก่อน ก็ฟาร์มไปตามไทม์ไลน์ปกติฮะ FENNIK จะเป็นตัวที่พลิ้วหน่อยฮะ ทำให้ฟาร์มได้ไวขึ้นฮะ ก็มาเคลียร์ buff ฟ้า ก็ช่วงนี้ขึ้น re-rank ใหม่ฮะ ก็อาจจะขึ้นดาวยากหน่อยครับ เพราะว่าเจอกับแต่พวกปีศาจฮะ เรากำลัง อยู่ในระดับ Commander ที่ลงมา Diamond ฮะ ก็ไปเจอ Commander ที่ลงมาจาก Supreme ก็ไม่ไหวฮะ จากวันนี้เกิดการปะทะฮะ โดนอันคิวโยน skill ulti ไป แต่ไม่โดนฮะ ก็ถอยทิ้งระยะออกมาก่อนฮะ ยังไม่มี damage ฮะ item ยังน้อยฮะ ค่อยๆตีไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล็งมังกรก่อนฮะตอนนี้ เพิ่มความได้เปรียบในการ fight ฮะ
Dragon and Slayer have appeared.
รีบตีฮะ จะได้ขึ้นไปช่วยฮะ
Never try to outfox a fox.
ดันไปดี ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน อย่าเพิ่งไปบวก
ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคฮะ ขึ้นไปช่วยไม่ทันฮะ เพื่อนเคลียร์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
creep ไปก่อนฮะเดี๋ยวเราเคลียร์กลางให้ ด้านบนมี sup เป็นอลิสกับ carry เป็น ฮายาเตะฮะ ส่วนด้านล่างของเราเป็น ปลาไหลฮะ mage เราเป็นอิชาฮะ ก็คอย sup คอยช่วยได้ฮะ นี่ก็เคลียร์ creep ตามไทม์ไลน์เหมือนเดิมฮะ
ถอย
ฝั่งตรงข้ามตี dark ฮะ ไปไม่ทันฮะ ไม่เป็นไรฮะ มีคนขี่บัฟฟ้า ไม่รีบมาทำเลนฮะแต่แวะตีบัฟฟ้าฮะ โอเคฮะใจดีฮะไม่เป็นไรฮะ เผื่อเขาจะทำตัวมีประโยชน์ได้ฮะ มีประโยชน์กว่าเราฮะ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน เขาอาจจะจำเป็นมากกว่าเราฮะ ป่าไม่จำเป็นต้องใช้บัฟฮะ โอเคฮะมาลงมาเคลียร์เลนกลางต่อ เหมือนเมจเราจะกลับไปรีเลือดฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ด้านบนเจอกับแวนนะแวนเคลียร์ป้อมไปแล้ว ถอยฮะเพื่อนเราเสียป้อมเราจะไปเอาอะไรฮะ เข้าไปลึกฮะ ไฮยาเตะยังอยู่นู่นอยู่เลยฮะ พยายามเข้าไปช่วยบัตฮะ หนีไปได้ฮะ ไฮยาเตะระวัง โอเคครับเพื่อน บัตเตอร์ไฟโชคดีฮะ เหมือนมีทองหล่นทับฮะไฮยาเตะเดินมาวันนี้โดนบัตสวนไป โอเคครับทำกันฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ โอเคฮะยังไม่เกิดนะตอนนี้ยังไม่เกิดนะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ป่ายังไม่เกิดนะเพื่อน ฟาร์มไปก่อนนะ แวน บวกเลยบวกเลย ฟิกหนีไปได้ ตามได้ไหมเพื่อนตามได้ไหมโยน skill ให้ละไม่ทันฮะ ไม่ทันก็ถอยฮะเอาใหม่ กลับไปเคลียร์ creep ต่อฮะ ด้านล่างระวังฮะ โดนไปเรียบร้อย บัตเตอร์ไฟเหมือนว่าจะเกิดแล้วฮะ เราเกิดไม่ทันบัตฮะ ชาโดนไล่มาจังหวะนี้แวน กัดเข้าไปเรียบร้อย เอาถอย บัตเตอร์ไฟ มาโดนจังหวะได้จังหวะพอดีฮะ นี่อเลสเตอร์เจอบัต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรฮะเคลียร์ creep เคลียร์เลนไปก่อน
I've got a need
มีสกอร์ค่อนข้างห่างฮะ โดนกดดันทั้งทีม <laughs> โดนกดดันทั้งฝั่งตรงข้ามฮะ เราก็ยังไม่เกิด โอเคฮะมีไฟกลางฮะลงไปช่วยก่อน โอ้โหอันติมาใส่เลยฮะ ปล่อยฮะทิ้งระยะมาก่อนฮะ พอกิ้งไปโยน skill แล้วก็หนีฮะ โอเคโอ้มีคนมาช่วยฮะ ช่วยตี buff ช่วยได้เต็มที่เลยฮะสีแดง แรงแน่นอนฮะ ไม่เป็นไรฮะเราตีแรงไม่เท่าเขาฮะ ก็ให้เขาไปฮะ ขึ้นมาเคลียร์ creep เลนบนต่อ วิ่งอ้อมฮะบัตโดดใส่ก็อาจจะตายได้ทันทีฮะ รีบเคลียร์ creep ก่อน
Dragon and Slayer have evolved.
ลงไปเคลียร์ creep เลนกลางก่อนฮะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
แวะไปดู dark ฮะแต่เหมือนว่าเพื่อนจะมีน้ำใจฮะแวะไปเก็บฟ้าให้ฮะ อุ๊ยถอยถอย กิ้งได้กิ้งได้ โอ้โหโดนสอง สวนไม่ทันฮะเรียบร้อย โดนเก็บไปฮะ โอเคฮะเพื่อนมีน้ำใจฮะ ช่วยเก็บให้ฮะ buff แดง buff ฟ้าฮะเอาให้หมดฮะ
ขอโทษด้วย Never try to outfox
โอเคฮะตอนนี้ก็ไม่มี buff ให้เก็บแล้วฮะก็ค่อยๆตี creep เก็บตังค์ไปดีกว่าฮะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ยในที่สุดก็ได้ buff ฟ้าฮะ เจอกว่าจะเจอฮะนานๆเจอทีฮะ ลองไป fight กับแวนดูฮะไหนๆก็โดนกดดันทั้งทีมและทีมฝั่งเขาฝั่งเราฮะ แวนดูดเลือดไม่ไหวฮะ ตอนนี้ก็หนักหนาสาหัสฮะ หมายถึงเราเนี่ยแหละฮะ สกอร์ตามเยอะเลยฮะ10 กว่าตัว ใจเย็นๆใจเย็นๆ เคลียร์ creep ไปก่อน ใจเย็นนะอีชา ป่าไม่เกิดหรอกตอนเนี้ย ขอตังค์ก่อนขอมีตังค์ก่อน ด้านบนโอ้โห Butterfly legendary เรียบร้อย อะไรเราพยายามจะดัน creep ฮะแต่เหมือนจะโดนสกัดไว้ฮะ อลิส บับแดงเราขอได้ไหม โอเคขอบใจบัฟฟ้า
An ally has been defeated.
โอเคฮะได้เป็นทารอนแล้วฮะ
Shut down.
ตอนนี้เราทำหน้าที่ฮะเป็นผู้รักษาบ้านเมืองฮะ เคลียร์คีปไปก่อนฮะทำอะไรไม่ได้ ไปเคลียร์ด้านบนฮะเจอกับบัตเตอร์ไฟ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กันบ้านไปก่อน ไปดูบัฟแดงดิ
รวมตัวเตรียมบวก
ต้องมากันบ้านก่อนฮะบัฟแดงน่าจะโดนบัตเตอร์ไฟเล่นแล้วฮะใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้ เกมตามฮะก็พยายามกันบ้านฮะ กันเท่าที่กันไหวฮะ สวนได้แล้วมีเจ็บ โยน skill ulti ไป จังหวะนี้ สวยเพื่อน มาเจอแวนฮะกิ่งผิดทางฮะ
ป้อมในของเรา
ม้วนหน้าพาซวย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเคฮะปลาไหลเรายังขึ้นไปตีป้อมฮะตีป้อมไปได้ ตรงกลางเรามีอิชาแล้วก็อลิสคอยช่วยกันบ้านได้อยู่ฮะ
An enemy has been
เรียบร้อย ด้านล่างด้านล่างเพื่อน
Has destroyed a tower. Your tower has been
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ตอนนี้แตกไปสองทางฮะ ดักไว้ดักไว้อเลสเตอร์โดนขังแล้ว แวะมาเติมเลือดก่อนฮะ
ถูกโจมตี
ขี่สเก็ตบอร์ดไป
Ultimate.
สวยฮะอิชา
Double kill.
เคลียร์คลิป ฝั่งตรงข้ามน่าจะเล็งมาที่ป้อมบนป้อมเดียวแล้วฮะตอนนี้ สวยฮะ ปลาไหลเราทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมฮะ ลุยไปตีป้อมล่างแล้วฮะแต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะไปฮะ นำเลยเพื่อนนำเลย
Your team has destroyed
สวยแลกกันไป ปลาไหลเราไม่ยอมอ่ะโอ้โห นะบัตเตอร์ไฟตายเกิดฮะจังหวะนี้โยน skill ดักรอ แจมแมว dark เลยเพื่อน dark เลยเพื่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี Dark ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฝากไปดูหลังแดงให้หน่อยฮะ ขึ้นไปดูหลังแดงให้หน่อย โอ้ไม่เป็นไรฮะ อ่ะได้อยู่ได้อยู่ ได้แล้วถอยเลยฮะ ใครจะเตะก็เอาอ่ะโอเคแต่เราขอนะ ขึ้นมาดันเลนบนฮะ ดัน creep ไปให้ไกลก่อนฮะ ฝั่งศัตรูจะได้ พะวง creep ฮะ โอเคครับ มีแวนมา
Destroyed a tower.
เรายังปะทะไม่ได้ฮะ ก็ทิ้งระยะไปก่อน แวนเป็นดูดเลือดฮะ คอนสโล
Your team has destroyed a tower.
ให้เพื่อนเราดันเลนกลางฮะ เราดันเลนบนให้ฮะ เราเน้นไปที่ป้อมครับ ทำให้ศัตรูเสียป้อมให้มากที่สุดฮะตอนนี้ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น อย่าเพิ่งบวกนะ เราตีป้อมก่อน รอศัตรูเอามาข้างบนฮะ จังหวะนี้แวนกับบัตเตอร์ไฟมาฮะ เราคุมเชิงฮะ คุมเชิง เคลียร์ creep ไปก่อน เราเกมตามครับ เรา burst damage ชุดเดียวไม่ตายฮะ เราเน้นตีป้อมแล้วก็ถอย ตีป้อมแล้วก็ถอยฮะ สกอร์ค่อนข้างห่างฮะ10 ตัว
Team has destroyed
ตีป้อมไป ได้แล้วเพื่อน ได้แล้วเพื่อน ลงไปช่วยฮะ จังหวะนี้ม้วนหน้าพาซวยอีกแล้วครับท่าน นิดเดียว นิดเดียว ดูดเลือดทันฮะ บัตเตอร์ไฟ แวนฮะ ดูดเลือดทันฮะ ฝั่งตรงข้ามได้เวลาสวนฮะ อันสุดฤทธิ์ฮะ2ตัว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เคลียร์ creep ไปก่อนเพื่อน อีชาเกิดมาพอดีฮะ ความหวังฮะ โดดเข้าไป ยำกำหม่อม
Defeated. An enemy has
บัตเตอร์ไฟสวย
double kill.
เหมือนเมื่อกี้มีไฮอาเตะลำอยู่ติดบ้าน โอเคฮะ เรายังพอสวนได้ฮะ ฝั่งศัตรูเสียไป3ตัว
ถอย
ด้านบนมีแวนฮะ ไปเลย เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ดัน creep ไปให้
กลับบ้านก่อน
Onslaught.
โอเคฮะ อย่าเตะไปเก็บแวนได้ฮะ จังหวะนี้ต้องจบฮะ ต้องจบ เราแทงให้ก็ได้เพื่อน มีซูก้าฮะ โยน skill ไล่ ulti ซูก้าไปก่อนฮะ ฉีกออกฮะ ฉีกออกยิงบ้านฮะ จบบ้านได้ฮะ ก็ขอบคุณทีมด้วยนะฮะ ป่าไม่เกิดฮะ ตานี้เขา ลุยๆกันไปฮะ ขอบคุณทีมฮะ ทีมไม่บูมบามฮะ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่กดไลค์ กดติดตามสำหรับช่องของเรานะฮะ ส่วนใครมีเทคนิคดีๆ ไอเทมเด็ดๆ ก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ กับ FENNIK ฮะ ป่าฮะ เพื่อผมจะได้เอาไปปรับใช้ในคลิปวิดีโอต่อๆไปฮะ กับ FENNIK ฮะ ก็วันนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ ROV เด็ดๆ สนุกๆ มันๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผม The Crin ขอตัวไปไต่แรงก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย